ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมในรายการโอซ่าเกมเมอร์นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Among Us กันนะครับ มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะได้เป็นอะไร ผมได้เป็น crewmate นะครับ ผมได้เป็น crewmate ตาแรกเลย นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมาอัดคลิปเล่น Among Us นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว สีขาวเป็น crewmate ของแท้นี่หว่า อ้าว เฮ้ย อ้าว อ้าว เฮ้ย เอ่อ เดี๋ยวดิ คนที่ฆ่าผมคือสีส้มนะครับ เฮ้ย โอ้โห ตอนไหนจัดฆาตกร I was with pink แหมตอนไหนเก่งจริงๆลาม อืม อืม เฮ้ย ทำยากจริงๆเลย ทำยากมาก เออ ว่าจะติด เอ้า กดทำไมไม่เข้าใจ อืม อืม อ่า สี่เอ็ด โอ้โห อะไรกันสีเขียวกัน ตอนไหนเก่งกันจริงๆ โอ้โห สีเขียว เป็น imposter อ่ะ เราก็จะไปเดินภารกิจกันต่อเลยนะ ไปห้อง storage Communication เอานี่ดีกว่า เอ้า โอ้ย ฆ่ากันเร็วเหลือเกิน แม่ จริงๆแล้วฆาตกรนี่ก็คือตัวนี้นั่นเอง ฆาตกรที่แท้จริงนั่นเหรอ มันคือนี่ครับ นี่ ไอคนนี้ It's not pink.
Love is I saw a body ฉันเห็นตัว หรือร่างกายอะไรสักอย่าง It was only after the pink came down that we found out. Pink ลงท่อ อย่างนั้นเหรอ อ๋อ อืมผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสีส้มนะครับ เพราะว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ เราก็จะดูต่อไปเรื่อยๆว่าคนร้ายที่แท้จริงมันคือใคร No, it's me. โอ้ตอแหลจริงๆ ว่าแต่ว่าทำไมสีขาวไม่โหวต สีส้มกดรายงานตัวเอง สีชมพูผมว่าไม่น่าจะใช่นะ นั่นไงผมว่าแล้ว โอ้โห ถ้าไอ้สีส้มเก็บได้ตัวนึงนี่คือ เท่ากับว่ามันชนะเลยนะครับ มันช่างตอแหลซะเหลือเกิน นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ครับมาแล้วมาแล้ว นี่ครับเนียนเหลือเกินไหมนี่ไงผมว่าแล้ว นะคนร้ายแท้จริงจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากสีส้มนะครับ ที่มันฆ่าผม นั่นแน่ นี่ไง มันยอมรับนะครับว่า it's me มันยอมรับแล้ว นี่มันยอมรับแล้วนะครับ โหวต โหวตฉัน โอเล้ง โอเล้ง สีส้ม สีส้ม ใช่ โอ้ ฉันรู้ มั้งนะ ผมแปลภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ เดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงนะครับ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้ารักกันชอบกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะไม่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ